หนึ่งดึงฝาปากกาออกคลายเกลียวสกรูที่ยึดติดก,กับกระบอกฉีดยาที่บรรจุยา 2. สองใส่หลอดที่บรรจุยาอินซูลินสามนสกรูของที่ยึดปากกาเข้ากับหลอดอินซูลินแล้วหมุนเข้าด้วยกันสี่สำหรับอินซูลินที่ขุนให้หมุนปากกาในแนวตั้งประมาณสิบครั้งห้าและค่อยๆสบัดปากกาขึ้นลงสิบครั้งเพื่อให้ได้อินซูลินที่ขุนเป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนใช้ยาตรวจอินซูลินที่คุณจะใช้ชื่อยาความแรงของยาและลักษณะของยาจากนั้นเช็ดจุกข,ของหลอดอินซูลินด้วยสำลีชุบแอลกอฮอลแล้วรอให้แห้งนำกระดาษที่ปิดหัวเข็มออกจากนั้นสอดเข็มในแนวตั้งเพื่อป้องกันการรั่วซึมของอินซูลินหรือการรงอของเข็มหากเห็นฟองอากาศให้ใช้นิ้วคอฟองอากาศขึ้นด้านบน เปลี่ยนเข็มใหม่คุณต้องทดสอบว่าปลายเข็มอุดตันหรือไม่หมุนอินซูลินเป็นหนึ่งหน่วยหรือตามที่บริษัทกำหนดจากนั้นจับปากกาในแนวตั้งเพื่อให้ปลายเข็มอยู่ด้านบนกดปุ่มฉีดจนกระทั่งยาหยดปรากฏขึ้นที่ปลายเข็ม จากนั้นปรับขนาดอินซูลินตามคำแนะนำของแพทย์ใช้มือข้างที่ถนัดจับปากกาโดยใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสนิ้วในตำแหน่งปุ่มกดทิ้มเข็มในแนวตั้งฉากกับผิวหนังจนเข็มปิดสนิทค่อยๆกดลงไปจนเป็นศูนย์แล้วกดค้างไว้นับ1นถอย่างช้าๆหรือนานพอจนกว่าคุณจะแน่ใจว่าได้รับอินซูลินครบตามจำนวนที่คุณฉีดจากนั้นใส่ปลอกเข็มด้านในอย่างระมัดระวังปิดปากกา ถ้าคุณต้องการถอดเข็มออกเพื่อเปลี่ยนอันใหม่ให้ปิดฝาครอบเข็มด้านนอกแล้วบิดเพื่อเอาเข็มออก